คุณผู้ชมคุณผู้ฟังเมื่อวานอาจารย์วันนอร์ประธานสภาผู้แทนราษฎร ถกด่วน2คณะกรรมาธิการ คณะแรกเป็นคณะกรรมาธิการกฎหมายใช่ไหมครับ
ค่ะ
คณะที่2เป็นคณะความมั่นคงใช่ไหมครับ
ค่ะ
ถกด่วน ว่ากันด้วยเรื่อง14ประเทศ เขาร้องกันเข้ามาเขาบอกว่าประเทศไทยกำลังกลายเป็นทางผ่านของกระบวนการค้ามนุษย์
อืม ค้ามนุษย์
ที่จะผ่านไปสู่เมียนมาลาวกัมพูชา
ค่ะ
เมื่อมีตั้ง14ชาติสะท้อนปัญหากันเข้ามาดังนี้ระบุว่าไทยเป็นทางผ่านค้ามนุษย์
อืม
มันช้าไม่ได้ดังนั้นเกิดการเรียกประชุม2คณะกรรมาธิการเพื่อถกปัญหานี้โดยเฉพาะเลย
ค่ะ
ดังนั้นเราจะไปสนทนากับคนที่เปิดประเด็นเรื่องนี้น่าสนใจไปกันที่
คุณกัณวีร์ สืบแสงสสบัญชีรายชื่อจากพรรคเป็นธรรมนะคะสวัสดีค่ะคุณกัณวีคะ
สวัสดีครับคุณกัณวีฮะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณกัณวีคะ
สวัสดีครับคุณดนัยครับสวัสดีครับคุณอมรรัตน์ครับ
โอเคโอเคได้ยินสัญญาณทางฝั่งผมชัดเจนไหมครับ
ชัดเจนนะ
เจนครับผม
อ๋อชัดเจนนะชัดเจนนะโอเคชัดเจนนะคุณท
โอเค คุณกัณวี
วีฮะ ขอข้อมูลพื้นฐานสักนิดสิครับที่มาที่ไปของเรื่อง14ชาติค้ามนุษย์ไทยทางผ่านแล้วก็ไปกันที่เมียนมาลาวแล้วก็กัมพูชามันเป็นมาอย่างไรครับข้อมูลชุดนี้ครับ
นี้ผมได้รับ ตรงนะจากทั้งท่านเอกอัครราชทูตนะครับจากประเทศเคนยานะครับซึ่ง มีคนสัญชาติเคนยาเนี่ยก็ไปเป็นเหยื่อการค้ามนุษย์อยู่ในประเทศเพื่อนบ้านก็จริงๆแล้วไม่ใช่แค่ประเทศเมียนมาอย่างเดียวนะครับมีทั้งเมียนมาและอยู่ตรงสามเหลี่ยมทองคำที่อยู่ประเทศลาวด้วยนะครับคนสัญชาติเมียนมา
ครับ
ค่ะ
แต่ขอประทานโทษคนสัญชาติเคนยาครับขอประทานโทษ
อ๋อมีเคนยาด้วยอืม
แล้วก็ ครับแล้วก็มีผมได้รับการผมทำงานเนี่ยร่วมกับภาคประชาชนนานแล้วนะครับเป็นหลักประมาณสัก2 ปีแล้วกับการตามเรื่อง
ครับ
ผู้ค้าเหยื่อของการค้ามนุษย์นะครับหลายสัญชาติซึ่งรวมคนสัญชาติไทยด้วยนะฮะที่อยู่ในประเทศเพื่อนบ้านเราต้องยอมรับครับว่าจะมีพวกแก๊งออนไลน์พวกคาสิโนออนไลน์สแกมเมอร์ต่างๆเนี่ยอยู่ในประเทศเพื่อนบ้านเราค่อนข้างจะเยอะ
ครับ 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 ครับ
ก็มีประเทศเมียนมาประเทศลาวและประเทศกัมพูชานะครับ
ครับ
ก็กลุ่มเหล่านี้กลุ่มภาคประชาสังคมนะครับก็ได้รับการประสานโดยตรงนะครับจากคนที่อยู่เป็นเหยื่อเองเหยื่อค้ามนุษย์ที่อยู่ในพื้นที่ต่างๆใน3ประเทศนี้
ครับ
เหตุผลหลายๆคนถามว่าเอ๊ะเขาเป็นเหยื่อแล้วทำไมเขายังติดต่อออกมาได้นะครับเพราะว่าในพื้นที่ทั้งประเทศเมียนมาประเทศลาวประเทศกัมพูชาเนี่ย
ครับ
สิ่งสำคัญคือคาสิโนออนไลน์เพราะฉะนั้นการที่เป็นธุรกิจจีนสีเทาจีนสีดำเนี่ยเขาจะต้องใช้อินเทอร์เน็ตในการติดต่อโทรศัพท์ต่างๆเหยื่อต่างๆเหล่านี้ก็ยังมีโทรศัพท์อยู่ก็เลยพยายามจะหาหนทางในการประสานงานกับคนข้างนอกว่าขอความช่วยเหลือหน่อยเพราะฉะนั้นเนี่ยแหละครับเป็นเหตุผลว่าทำไมเราถึงได้รับทราบข้อมูลจากเหยื่อจริงๆ
ครับ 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 อ๋อครับครับสรุปก็คือมีคนจากหลายๆประเทศทีเดียวถูกหลอกไปทำงานสีเทาๆในสามประเทศเพื่อนบ้านของเรานั่นแหละถ้าจะไปประเทศเพื่อนบ้านของเราก็ต้องใช้เราเป็นทางผ่านถูกต้องนะ
ครับผมครับ ครับ ใช่เลยครับพี่ดนัยครับคือื
นี่ก็ค อประเด็นที่มันพาดพิงถึงประเทศไทย
เป็นปัญหา
โอเคทีนี้เกิดทางคุณกัณวีเองก็ได้รับการประสานจากเจ้าที่ทางการทูตบ้างจากภาคประชาสังคมของประเทศต่างๆบ้างประมาณนั้นนะครับ
ใช่ครับ ครับครับ
ทราบว่าเมื่อวานอาจารย์วันนอร์เรียกประชุมด่วนร่วมสองคณะกรรมาธิการนะครับ
ใช่ครับก็มีคณะกรรมาธิการเมื่อเช้านี้ผมหารือนะครับหารือกับท่านประธานพอหาเมื่อวานนี้นะครับพอหารือเสร็จปั๊บท่านประธานก็ตอบกลับทันทีว่าท่านก็ได้รับการประสานงานจากทั้งท่านเอกอัครราชทูตเคนยานะครับแล้วก็บังกลาเทศประจำประเทศไทย แล้วก็เรื่องเกี่ยวกับคนสัญชาติเขาเนี่ยโดนเป็นเหยื่อค้ามนุษย์ด้วยท่านก็เลยมีดำริในการที่จะเรียกประธานกรรมาธิการสองกรรมาธิการคือกรรมาธิการความมั่นคงแห่งรัฐคือคุณรังสิมันต์โรม
อืม ครับ ครับ
แล้วก็ ประธานกรรมาธิการการกฎหมายการยุติธรรมและสิทธิมนุษยชนคือคุณกมลศักดิ์วิวาเมาะนะครับเข้ามาพบอยู่แล้วว่าจะทำยังไงกันดี
ครับ
แล้วตัวผมเองก็ได้เข้าไปด้วยแล้วก็มีคุณมานพนะครับของพรรคประชาชนเข้าไปด้วยของกรรมาธิการความมั่นคงแห่งรัฐครับผม
ครับ โอเค โอเคตกลงสองคณะกรรมาธิการได้พูดคุยกับอาจารย์วันนอร์ตั้งแต่เมื่อวานตอนเย็นใช่ไหมฮะ
ใช่ครับใช่ครับพี่ดนัยครับเรามีการพูดคุยแล้วก็อาจารย์มนอท่านก็มีดำรินะครับท่านประธานสภาท่านก็มีดำริว่าขอให้สองกรรมาธิการนี้นั่งพูดคุยกันสร้างมีข้อเสนออย่างไรไม่ว่าจะเป็นกลไกอย่างไรท่านจะเป็นคนที่ประสานงานกับฝ่ายรัฐบาลฝ่ายบริหารเองว่า
โอเค ครับ
อาจจะทำอะไรบ้างเพราะอันนี้เป็นสิ่งจำเป็นเร่งด่วนจริงๆเพราะเป็นหนึ่งการช่วยเหลือคนที่เป็นถูกเป็นเหยื่อการค้ามนุษย์สำคัญที่สุดการช่วยเหลือทางด้านมนุษยธรรมสำคัญที่สุดเพราะเราช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน
ครับ ครับ
สองประเทศไทยเราเห็นว่าเป็นถึงแม้ว่าจะเป็นประเทศทาง
ครับ
ก็เป็นสิ่งจำเป็นครับเพราะว่า
ครับ
คนส่วนใหญ่โดนถูกหลอกลวงถูกนำพามาประเทศไทยก่อน
ครับ
แล้วถูกส่งต่อไปยังประเทศเพื่อนบ้านของไทย
ครับ
ดังนั้นประเทศไทยคงไม่สามารถที่จะปฏิเสธการมีส่วนร่วมในการแก้ไขปัญหาตรงนี้ได้ครับพี่ดนัยคุณอมรรัตน์ครับ
โอเคครับครับ
ค่ะ
ไฮไลท์กันอีกทีนะครับผลการหารือร่วมสองคณะกรรมาธิการเมื่อวานตอนเย็นก็คืออาจารย์วันนอร์ให้ทั้งสองคณะกรรมาธิการไปคุยกันต่อแล้วก็สรุปเป็นความเห็นเป็นข้อเสนอแล้วเสนอขึ้นมาที่ประธานสภาถูกต้องนะฮะ
รายละเอียด
ถูกต้องครับ
ทั้งสองคณะกรรมาธิการ
คุยกัน
จะเดินต่ออย่างไรครับ
ค่ะจะเริ่มนัดคุยกันเมื่อไหร่และใช้เวลานานไหมคะกว่าจะได้ข้อสรุปมาเพราะเป็นเรื่องเร่งด่วนด้วย
ครับ เมื่อคืนมีโอกาสครับพูดคุยกับคุณรังสิมันต์โรมเลยนะครับเพราะเราก็มีดินเนอร์ฝ่ายค้านนะครับก็มีช่วงจังหวะหนึ่งที่ผมได้พูดคุยเพราะผมได้
ค่ะ
คุยกับท่านกมลศักดิ์ท่านประธานกรรมาธิการกฎหมายแล้วท่านกมลศักดิ์ก็บอกคุยกับทางคุณรังสิมันต์โรมเลยว่าเราจะทำยังไงกันต่อเพราะฉะนั้นเนี่ยกำหนดการของพวกเราเนี่ยเราจะเร่งทำให้เร็วที่สุดคือภายในอาทิตย์หน้าจะออกมาเป็นตุ๊กตาและนำเสนอท่านประธานสภาท่านอาจารย์มนอเลยเพื่อที่ว่ามันจะต้องเป็นเร่งด่วนนะครับพี่ดนัยคุณอมรรัตน์ครับ
ครับ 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 ครับครับครับเอาละครับสัปดาห์หน้าคงต้องติดตามกันอีกทีเห็นเมื่อวานคุณกัณวีบอกว่าเฉพาะที่แม่สอดจังหวัดตากเนี่ยพื้นที่ตรงนั้นพื้นที่เดียวปีที่แล้วมีคนหลากหลายชาติถูกส่งผ่านไปเป็นแสนคนเลยเหรอ
สัปดาห์หน้า
คือจำนวนตรงนี้ครับที่ผมนำเรียนในที่สภาเนี่ยก็คือว่าเรามีข้อมูลนะครับว่าชาวต่างชาติที่เดินทางไปที่แม่สอดเนี่ยมีจำนวนหลักแสน100,000นะ100,000คน เนื่องจากว่ามันจะมี
ค่ะ
record ทั้งทางเครื่องบิน และมี record ของทางด่านตรวจ เพราะว่าการเดินทางโดยรถเนี่ยก็จะต้องผ่านด่าน
โอ้
อ๋อเดินทาง
ตรวจความมั่นคงเนี่ยผ่านไป2 ด่าน
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ดังนั้นคนที่เป็นคนสัญชาติอื่นที่ไม่ใช่สัญชาติไทยจะต้องโดนจดลงทะเบียนไว้นะครับว่ามีกี่คน
ครับ
เราก็เลยเอาข้อมูลตัวนั้นมา
ครับ
ซึ่งเป็นจำนวนที่น่าตกใจว่า
เป็นแสนนะโอ้โห
จำนวนหลักถึง 100,000น่าตกใจจริงๆนะครับเวลาเรา
โอ้โห
คือไม่น่าเชื่อเพราะอำเภอแม่สอดจังหวัดตากเนี่ยไม่ใช่อำเภอท่องเที่ยว
อืม
อืมใช่ไม่ใช่แหล่ง
ทุก ท่านทราบดี
อืม
ท่องเที่ยวอืม
เป็นอำเภอชายแดน
อืม
และชายแดนของเราเนี่ยฝั่งประเทศเพื่อนบ้านก็ไม่ใช่มาเลเซีย
โอ้ฮะ อ่า
เพราะว่ายังในประเทศเมียนมาเป็นประเทศที่ยังมีสงครามการสู้รบกันอยู่
อืม ห้า ห้าห้า ครับ
ทำไมมีคนต่างชาติเนี่ยเดินทาง
เดินทางเยอะ
อืม
ไปอำเภอแม่สอดใช่
อืม
อืมอืม
ครับอันนี้น่าจะเป็นน่าสงสัยมากๆว่า ถ้าเป็นจริงเราก็ไม่ควรที่จะปล่อยผ่านไปครับ
ครับ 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 ครับ
อืม
จากข้อมูลด่านตรงนั้นนับไปนับมาเป็นต่างชาติที่มาจาก14ชาติเลยเหรอครับ
มากกว่านี้ครับพี่ดนัยครับมากกว่า 14 ชาติ
มากกว่า 14 ประเทศอีก
โอ้โหมาจากทั่วทุกทิศเลยเหรอคะอืม
ใช่ครับ ใช่ครับเพราะ 14ประเทศที่ผมนำเรียนไปนี่คือเหยื่อของการค้ามนุษย์ที่เรามีข้อมูลนะฮะยัง
ห้า
อ๋อที่มี
มีมากกว่านั้นอีกที่ยังไม่
ห้า
ได้มีการติดต่อประสานงาน เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นที่เห็น
อ๋อ
14 ชาติที่ผมนำเรียนไปไม่มีประเทศจีนนะฮะยังมีเหยื่อที่มาจากประเทศจีนด้วยซึ่งตกเป็นเหยื่อ
อ๋อมีเหยื่อจีนด้วย
อ๋อ
การค้าใช่ครับแล้วคนจีนเนี่ยเขาจะเดินทางตรงเลยนะครับคือส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเดินทางตรงพอลงสุวรรณภูมิปั๊บแล้วก็เดินทางตรงไปที่อำเภอแม่สอดเลยเราจะเห็นครับเพราะจะมีไฟล์เดียวและสายการบินเดียว
อืมอืม อืม อ๋อ อ๋อ
เราจะเห็นชัดเจนว่าเต็มไปด้วยนักท่องเที่ยวชาวจีน และไปที่แม่สอดเยอะแยะมากมายเราจะเห็นครับ
เอ๊ะ
นะ
นั่น
สัดส่วนในแสนนี่คนจีนเยอะไหมคะถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์
เยอะครับก็คือที่ผมถ้าจะไม่ผิดคือประมาณสัก20,000 20%ขึ้นไปครับ
โอ้ 20%ก็เป็น
โอ้ 20
20% ขึ้นไป
คนจีนแล้วนะอืมเยอะมากค่ะ
ขึ้นไปก็เยอะแล้วล่ะก็เยอะแล้วล่ะเอ๊ะ เอ๊ะผมถามนิดนึงสิครับผมไม่มีข้อมูลมาก่อนหรืออาจจะผมไม่ได้ใส่ใจมาก่อนนะฮะมันมี flight เครื่องบินไปลงที่จังหวัดตากที่แม่สอดด้วยใช่ไหมฮะ
มีสายการบินเดียวครับคือนกแอร์นะครับ
นกแอร์
นกแอร์บินไปลงที่แม่สอดหรือว่าที่อำเภอเมืองจังหวัดตากฮะ
ใช่ครับใช่ครับ ที่อำเภอแม่สอดเลยครับโดยตรงเลยครับแล้วมีสนามบิน
แม่สอด มีเที่ยวบินลงแม่สอด
อ๋อมันมีสนามบินแม่สอดนะฮะ
ที่อำเภอแม่สอดใช่ครับ
อืม
ใช่ครับ
เป็นเครื่องเล็กๆนะฮะเครื่องเล็กๆนะ
ใช่แต่ราคาแพงมากครับ
อืม
อืม
ราคาแพงมากเพราะฉะนั้นเนี่ยคนสัญต่างสัญชาติอื่นส่วนใหญ่ที่เป็นเหยื่อการค้ามนุษย์ก็เหยื่อเป็นขบวนการนำพาก่อนจะเดินทางโดยรถยนต์นะครับเพราะว่าสายการบินเนี่ยต้องใช้คนที่มีพูดง่ายๆต้องมีเงินนะฮะ
ห้า โอเคโอเคได้ครับเอาไว้สัปดาห์หน้าติดตามกันต่อกลับขอบพระคุณมากครับคุณนวี
ครับ ครับ
คุณกัณวีขอบคุณนะคะ
ครับขอบพระคุณครับพี่ดนัยครับขอบคุณครับคุณอมรรัตน์ครับสวัสดีครับ
ขอบพระคุณครับ ครับสวัสดีครับ
ค่ะ คุณกัณวีร์ สืบแสงค่ะสสบัญชีรายชื่อพรรคเป็นธรรม
โอ้มันเป็นข้อมูลที่เพิ่งรู้นะเนี่ย
ใช่ค่ะเดี๋ยวมีโอกาสต้องตามความคืบหน้าเรื่องนี้ต่อ
โอ้โห